สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ เป็นปักหลังปักสุดท้ายของปี 2565 แล้วนะคะ นั่นก็คือพยากรณ์ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2565 ค่ะ เราจะมาวางแผนชีวิตในช่วงปักสุดท้ายของปีนี้กันนะว่าดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไร และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงปักหลังนะคะของเดือนธันวาคมปักสุดท้ายของปี 2565 คือตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาจนถึง 31 ธันวาปี 65 ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีธนู และการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวพระอาทิตย์ที่มาเจอกันกับดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวคู่มิตรค่ะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถแก้ไขปัญหา ถ้าบางคนมีปัญหาติดๆขัดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินไม่คล่องนะคะ มีเกณฑ์ สะดุดได้เนี่ยคุณก็จะหาทางออกได้ หาทางแก้ได้ ใครต้องการหยิบยืมก็จะมีที่พึ่งที่พานะคะ ใครที่ต้องการกู้จากธนาคารหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะ จะมีช่องทางที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น มีโอกาสได้เงินมาง่ายๆ มีโอกาสได้เงินฟลุกๆ มีเกณฑ์ที่จะเกิดโชคเกิดลาภมีกำไรนะคะ คือคุณจะทำเงินได้มากขึ้นสำหรับท่านใดที่ค้าขายหรือทำธุรกิจอันนี้จะเห็นได้ชัด ใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศเนี่ยอาจจะเป็นการได้รับคำชม อาจจะเป็นการได้โบนัส อาจจะเป็นการได้ เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับดวงชะตาคุณค่ะ ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ ในวันที่ 3 ธันวาคมปี 65 ยาวไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนปี 66 เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้โคจรเดินหน้าเป็นปกตินะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะค่ะ แน่นอนว่าจะเจอกับความยากลำบาก เจอกับความเหนื่อย เจอกับการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น มั่นคงอย่างไรในเมื่อดาวพระพฤหัสมาโคจรอยู่ในเรือนเสีย ก็จะต้องอธิบายกันแบบนี้ค่ะ คำว่ามรณะเป็นเรือนเสียก็จริง แต่ไม่ได้ส่งผลในด้านเสียเพียงอย่างเดียว ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้นั้นมีสติมีความสามารถนะคะ คุณจะสามารถพลิกสถานการณ์ร้ายๆที่มันเกิดขึ้น พลิกสถานการณ์ที่คุณติดขัดหาทางออกตรงนี้ได้ปุ๊บมีแสงสว่างเข้ามาจะทำให้ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เลย เพราะตำแหน่งที่ดาวพระพฤหัสได้คือเกษตราธิบดีนั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีค่อนข้างมากนะ เพราะดาว ปุตตะดาวมรณะมาอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้นะคะ อาจจะมีความลำบากใจเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร อาจจะมีคนทำให้คุณเดือดร้อนนะคะคำว่าลูกน้องบริวารเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนที่เป็นลูกน้องคุณ หรือว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณเพียงอย่างเดียวนะ มันก็ยังหมายถึงคนรอบข้างญาติมิตรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน อาจจะมีญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณลำบากใจ อาจจะมีคนใกล้ตัวเพื่อนสหายของคุณนะคะติดขัดหรือเจอปัญหาใดๆ แล้วคุณต้องยื่นมือเข้าไปช่วยมันเป็นจังหวะที่มีเรื่องเครียดอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วคนอื่นก็มามีเรื่องเครียดอีก คุณต้องแบ่งไปสองทาง ทั้งช่วยตัวเอง ทั้งช่วยคนอื่นอีก ประมาณนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ อุปสรรคมี ปัญหามี ความติดขัดก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นใช้สติให้มากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อีกประการหนึ่งมรณะหมายถึงมรดกค่ะ ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้มีการคุยหรือว่าแบ่งที่แบ่งทางกันในครอบครัว มีการเจรจาตกลงผลประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้มีการเจอญาติเก่าๆ เจอ connection เก่าๆนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญาโฉนดนะคะ หรือว่าอาจจะมีลักษณะของการ คุยเจรจาตกลงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องของที่ การเงินก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกง ต้องระมัดระวังมีคนคิดไม่ซื่อกับตัวคุณ ต้องระมัดระวังอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างแปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่ายด้วยนะ ก็พยายาม ควบคุมอารมณ์และควบคุมคำพูดของตัวเองด้วยนะคะในด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะช่วงนี้คุณจะมีแนวคิดใหม่ๆนะ อาจจะเป็นการนำ แนวคิดเก่าๆมา adapt ใช้กับวิธีการทำงานใหม่ๆก็ได้นะคะชีวิตของคุณจะผูกติดกับงานมากยิ่งขึ้นใจของคุณจะไปผูกติดกับเรื่องของงานผูกติดเรื่องความมั่นคงผูกติดกับเรื่องของความก้าวหน้าหรือเอาไปผูกติดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งมากจนเกินไปอย่างเช่นถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านค้าคุณอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับพนักงานคนใดคนหนึ่งว่าเอ๊ะเขาจะทำงานได้ไหมเขาใช้ชีวิตยังไงเขาไปรอดไหมเอ๊ะทำไมพนักงานคนนี้น่าเป็นห่วงจังเลยแบบนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นถ้าคุณเป็นพนักงานประจำคุณก็อาจจะมีเกณฑ์เอาใจไปผูกติดกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะการผูกติดในความหมายของสมัยคือตรงนี้มันจะมีความเห็นอกเห็นใจความเป็นห่วงมันเหมือนว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นห่วงใครบางคนอยู่ในขณะนี้เป็นห่วงบุคคลคนหนึ่งมากจนเกินไปจนทำให้บางทีเนี่ยคุณอาจจะไปก้าวก่ายหรือว่าไปยุ่งกับชีวิตเขามากจนเกินไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้ต้องเพลาๆถอยตัวเองออกมาด้วยนะสำหรับชาวสิงห์นะอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไป ข้องเกี่ยวอย่าไปก้าวก่ายกับคนอื่นมากจนเกินไปให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอดีจะดีกว่านะคะดาวการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เกณฑ์เป็นมหาจักรช่วงนี้จะเหนื่อยในเรื่องของงานมากขึ้นมีสิ่งที่ต้องคิดมีสิ่งที่ต้องทำมีสิ่งที่ต้องวางแผนต้องคิดใหม่ทำใหม่มีโครงการมีภาระหน้าที่ใหม่ๆที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบมีเกณฑ์ที่จะได้ connection ใหม่ๆเกิดการติดต่อกับผู้คนจำนวนมากนะคะซึ่งการกระทำต่างๆเหล่านี้จะนำลาภผลทางการงานมาให้คุณได้เป็นอย่างดีแต่ว่ามันจะเหนื่อยขึ้นนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยแหละค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดแล้วก็มีความกดดันเข้ามาด้วยคนรอบข้างอาจจะคาดหวังผลประโยชน์คนรอบข้างอาจจะคาดหวังความสำเร็จจากตัวคุณคนรอบข้างนะคะอาจจะมั่นใจว่าคุณทำได้แต่ในขณะเดียวกันคุณยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่าที่ควรเลยอารมณ์มันเป็นประมาณนี้มันมีความอึดอัดอยู่ในใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วมันจะสิ้นปีแล้วด้วยมันมีเรื่องของเป้าเรื่องของยอดมันมีเรื่องของ การปิดจ็อบของปี 2565 คุณอยากจะปิดให้สวยงามคุณอยากจะทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ไปถึงนะต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะก็ใจเย็นๆสำหรับชาวสิงห์เรายังมีโอกาสค่ะในการแก้ไขในการปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปนะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ของชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีคนอายุน้อยเข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจสำหรับใครที่เป็นคนโสดมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ศึกษาเรียนรู้ดูใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่เพื่อนแนะนำมาหรือเป็นคนที่ญาติพี่น้องแนะนำมาหรือเจอกันผ่านทางการเรียนเจอผ่านทางงานเจอผ่านการปฏิสัมพันธ์เป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงในวงการเดียวกันกับคุณอยู่แล้วไม่ได้เป็นคนไกลตัวมากนักนะ สำหรับใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้พยายามประคับประคองสักนิดหนึ่ง เพราะชาวสิงห์อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงปลายปีแบบนี้มันมีเรื่องราวกดดันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน คุณอาจจะพานวีนใส่คนรักได้ง่าย หรือไม่เช่นนั้นคนรักคุณอาจจะมีความเครียด อาจจะมีสภาวะกดดันแล้วก็มาพานมาวีนใส่คุณเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ